ใครยังไม่มีแพลน รวมวันไหลชลบุรี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช็คพิกัดที่ไหนบ้าง ในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่หลายคนรอคอยค่ะ โดยหลายพื้นที่ในภาคตะวันออกเตรียมจัดวันไหลอย่างยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะจังหวัดชลบุรี ที่มีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศ ต่างปักหมุดเตรียมไปท่องเที่ยวกันจำนวนมากในทุกปี โดยในปีนี้ค่ะจังหวัดชลบุรี จัดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้สาดน้ำกันแบบต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ หก เมษายน ถึง ยี่สิบ เมษายนนี้ แต่จะมีที่ไหนบ้าง วันนี้ WRN รวบรวมมาให้แล้วค่ะ วันที่ หก เมษายน วันไหลบอวิน วันที่ สิบสาม เมษายน ประเพณีสงกรานต์เมืองชลบุรี วันที่ สิบสี่ เมษายน วันไหลพนัสนิคม วันที่ สิบห้า เมษายน วันไหลพานทอง เกาะโพ วันที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด เมษายน วันไหลบางแสน สุดยอดไฮไลท์แห่งปี วันที่ สิบแปด เมษายน วันไหลบางพระ เกาะสีชัง วันที่ สิบแปด เมษายน วันไหลนาเกลือ เกาะล้าน วันที่ สิบเก้า เมษายน วันไหลพัทยา จัดหนักริมชายหาด และวันที่ ยี่สิบ เมษายน วันไหลบางสะเร บ้านบึง นอกจากการเล่นน้ำสุดชุ่มฉ่ำแล้วค่ะ แต่ละพื้นที่ยังจัดกิจกรรมทางวัฒนธรรม ขบวนแห่และพิธีส่งน้ำพระ เพื่ออนุรักษ์ประเพณีดั้งเดิม งานนี้ปักหมุดสถานที่ที่อยากไป และเตรียมตัวไปเปียกกันได้เลยค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN